ทุกคืนเขาบอกว่าทำงานดึก แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าคำโกหกเพียงคำเดียว อาจพาคุณไปพบความจริงที่ทำให้หัวใจแตกสลายภายในเสี้ยววินาที คืนนี้ฉันจะพาคุณไปรู้ว่าเบื้องหลังประตูบานนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ ทุกคืน เขาบอกว่าจะทำงานดึก น้ำเสียงของเขานุ่มนวล แววตานิ่งสนิทเหมือนเดิม ฉันเชื่อ เพราะเขาไม่เคยให้เหตุผลให้สงสัย แต่ในหัวใจ ความเย็นชาเริ่มเกาะกินเหมือนหมอกยามเช้า คืนนั้น ฝนโปรยลงมาอย่างแผ่วเบา เสียงหยดน้ำกระทบหลังคา ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ฉันตัดสินใจ สวมเสื้อกันหนาวและออกจากบ้าน ถนนยามค่ำ เปลี่ยวและมืด แสงไฟถนนสลัว ส่องผ่านม่านฝนที่พร่ามัว หัวใจเต้นแรง ทุกย่างก้าวเหมือนยาวนาน อาคารสำนักงานของเขา ตั้งตระหง่านท่ามกลางความเงียบ กระจกบานใหญ่ สะท้อนภาพฉันที่ยืนตัวสั่น ฉันเดินเข้าไป กลิ่นน้ำหอมบางอย่างลอยมากับลมเย็นจากแอร์ ในโถง มีเพียงแสงไฟสีส้มสลัวจากมุมหนึ่ง เสียงหัวเราะเบาๆ ลอดออกมาจากห้องทำงานด้านใน ฉันก้าวเข้าไปช้าๆ ฝ่าเงามืดและเสียงหัวใจของตัวเอง มือจับลูกบิด เย็นเฉียบจนต้องกลั้นหายใจ ประตูเปิดออก ภาพตรงหน้าทำให้เลือดในกายฉันแข็งตัวทันที เขานั่งอยู่ตรงนั้น หลังพิงเก้าอี้หนังสีดำ ใบหน้าผ่อนคลายอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมานาน ไม่ใช่เพราะกำลังทำงาน แต่เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนตักเขาอย่างสนิทสนม มือของเขาลูบแผ่นหลังเธอเบาๆ ริมฝีปากของเขาเอื้อนเอ่ยคำอะไรบางอย่าง ที่ฟังดูนุ่มนวลและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กลิ่นน้ำหอมหวานจัด อบอวลในห้องราวกับจะกลบกลิ่นอากาศเก่า แต่สำหรับฉันมันคือกลิ่นของการหักหลัง แสงจากโคมไฟบนโต๊ะส่องให้เห็นผมยาวของผู้หญิงคนนั้น ไหลลงมาปิดครึ่งหนึ่งของใบหน้า แต่ดวงตาของเธอกำลังมองเขาอย่างลึกซึ้ง เสียงหัวเราะของเธอแหลมเล็ก เหมือนเข็มแหลมที่ทิ่มแทงหูฉัน ทุกคำที่หลุดจากปากเธอ ฟังดูเหมือนการเยาะเย้ย ฉันยืนนิ่ง หัวใจเหมือนถูกบีบจนแน่น ความร้อนพุ่งขึ้นมาที่ใบหน้า ในขณะที่มือเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เสียงฝนข้างนอกยังคงตก แต่ฉันไม่ได้ยินชัดอีกต่อไป มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง ที่ดังอยู่ในกะโหลก เขาไม่ได้สังเกตว่าฉันยืนอยู่ตรงประตู เพราะโลกของเขาในตอนนั้น มีเพียงผู้หญิงตรงหน้าเท่านั้น ฉันก้าวถอยหลัง เท้าเหยียบกระดาษแผ่นหนึ่งที่ตกอยู่บนพื้น เสียงกรอบแกรบทำให้เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาเขาเบิกกว้าง ใบหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้หญิงคนนั้นหันมามองฉัน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปากของเธอ มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความเกรงใจ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าตัวเองชนะ ฉันมองทั้งคู่ ความรู้สึกหลายอย่างไหลปะปน โกรธ เสียใจ และชาไปทั้งร่าง เขาลุกขึ้น เหมือนจะเอื้อมมือมาหาฉัน แต่ฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง เสียงส้นรองเท้าของฉันกระทบพื้น ก้องไปทั่วโถงที่เงียบสงัด ฉันหมุนตัวออกจากห้อง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก ลมหายใจสั้นถี่ และขาทั้งสองสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ โถงด้านนอกเย็นเยียบ แต่ร่างกายฉันร้อนเผาจากภายใน ภาพที่เพิ่งเห็นยังคงติดตา เหมือนถูกสลักไว้ด้วยเหล็กร้อน ฉันเดินออกจากอาคาร ฝนยังคงโปรยลงมา หยดน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านใบหน้า แต่ไม่สามารถล้างความรู้สึกขมขื่นในใจได้ ไฟถนนสว่างขึ้นทีละดวง เงาของฉันทอดยาวบนพื้นเปียก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง ฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะกลับบ้านไปทำไม หรือควรไปที่ไหน แต่รู้เพียงว่าหลังจากคืนนี้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ในกระเป๋าเสื้อ โทรศัพท์สั่นขึ้นมา ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าจอ แสงจากมันกระทบหยดน้ำฝนที่เกาะอยู่บนหน้าจอ จนดูพร่ามัว ฉันมองมันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกดปิดเสียง และซุกมันกลับเข้าไปในกระเป๋า ถนนข้างหน้า ทอดยาวไปในความมืด ไร้เสียงอื่นใดนอกจากฝนและหัวใจของฉัน ที่เต้นแรงไม่หยุด ฉันไม่รู้ว่าเขาจะตามมาหรือไม่ แต่ในตอนนี้ ทุกก้าวของฉันคือการเดินออกจากคำโกหกที่ยาวนาน และบางที นี่อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ฉันได้เดินอย่างอิสระ ฝนเริ่มตกหนักขึ้น เม็ดฝนกระหน่ำลงบนไหล่และศีรษะ เสียงดังจนกลบทุกอย่างรอบตัว ฉันเดินลุยน้ำขังริมถนน รองเท้าผ้าใบชุ่มจนรู้สึกหนัก แต่ความหนาวจากฝน ยังสู้ความเย็นที่ก่ออยู่ในอกไม่ได้ ภาพเขา ภาพผู้หญิงคนนั้น ยังวงเวียนในหัวราวกับภาพยนตร์ที่เล่นซ้ำ ทุกครั้งที่ภาพเหล่านั้นปรากฏ เหมือนมีมือมาบีบหัวใจจนเจ็บ และลมหายใจก็ติดขัด ฉันไม่รู้ว่าตัวเองเดินมานานเท่าไหร่ จนเมื่อมองขึ้น เห็นป้ายไฟของร้านกาแฟที่ยังเปิดอยู่ ไฟในร้านอบอุ่น ไอร้อนจากเครื่องชงกาแฟลอยขึ้นเป็นควันบางๆ กลิ่นหอมของกาแฟและเคล้ากับกลิ่นขนมปังเพิ่งอบ ลอยมาตามลมและปลอบใจได้เล็กน้อย ฉันเปิดประตูเข้าไป กระดิ่งเล็กๆเหนือประตูดังกรุ้งกริ้ง บาริสเตอร์หญิงวัยกลางคนเงยหน้ามามอง แล้วยิ้มให้ฉันอย่างเป็นมิตร ฉันสั่งกาแฟร้อนหนึ่งแก้ว แล้วเลือกนั่งตรงมุมใกล้หน้าต่าง หยดฝนไหลลงบนกระจกเป็นเส้นยาว สะท้อนแสงไฟนวลของร้านจนดูเหมือนภาพวาด ฉันวางกระเป๋าลง หยิบโทรศัพท์ออกมาอีกครั้ง มีข้อความจากเขา3ข้อความ กับสายที่ไม่ได้รับ7สาย ข้อความแรก ที่รักฟังฉันก่อน ข้อความที่2มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด ข้อความที่3ขอร้องกลับมาคุยกัน ฉันมองตัวอักษรเหล่านั้น รู้สึกเหมือนมันกำลังลอยอยู่ในอากาศ ไร้น้ำหนักไร้ความจริงใจ มือฉันสั่น ไม่ใช่เพราะอากาศหนาว แต่เพราะรู้ว่า ต่อให้เขาอธิบายอย่างไร ก็ไม่มีคำไหนที่ลบภาพที่ฉันเห็นได้ เสียงเครื่องบดกาแฟดังขึ้น ดึงฉันกลับมาสู่ปัจจุบัน บาริสเตอร์เดินมาเสิร์ฟกาแฟ ไอน้ำร้อนลอยขึ้นมาพร้อมกลิ่นหอมเข้ม ฉันโอบมือรอบแก้ว ปล่อยให้ความร้อนซึมเข้าสู่ฝ่ามือ เหมือนกำลังพยายามกอบกู้ความอบอุ่นที่หายไป สายตาฉันเลื่อนออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน แม้จะมีฝนพรำและหมวกคลุมหัว ฉันก็จำท่าทางนั้นได้ทันที มันคือเขา หัวใจฉันกระตุก แต่ฉันไม่ขยับ เพียงแค่มองเขายืนอยู่ตรงนั้น เหมือนกำลังรอให้ฉันก้าวออกไป เขาไม่ข้ามถนน เพียงยืนอยู่เฉยๆ มองมาที่ฉัน ในสายตานั้นมีบางอย่างที่อ่านไม่ออก ทั้งว้าวุ่นทั้งอ้อนวอนและทั้งผิดหวัง ฉันหลบสายตา ยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ รสขมของมันทำให้ความคิดชัดเจนขึ้น ฉันรู้ว่าถ้าฉันลุกออกไปตอนนี้ ฉันอาจจะตกอยู่ในวงจรเดิมอีกครั้ง ฝนยังตกไม่หยุด เสียงหยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะ ฉันหายใจช้าๆ พยายามตั้งสติ เงานั้นยังอยู่ที่เดิม ไม่หายไป เหมือนรอให้ฉันเป็นฝ่ายตัดสินใจ แต่ในหัวฉันกำลังคิดถึงบางสิ่งที่เขาอาจไม่รู้ ว่าการโกหกครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงทำให้ฉันเสียใจ แต่มันทำให้ฉันมองเขาเป็นคนแปลกหน้า และบางที มันอาจจะทำให้ฉัน เริ่มมองตัวเองเป็นคนใหม่ ฉันยังคงนั่งนิ่ง ฝ่ามือกุมแก้วกาแฟไว้แน่น ความร้อนจากแก้วไหลเข้าสู่ผิว แต่หัวใจภายในกลับเย็นชืดอย่างประหลาด ฝนข้างนอกกระหน่ำหนักขึ้น ละอองฝนฟุ้งเป็นม่านขาว ไฟถนนสะท้อนกับพื้นเปียก เป็นประกายพราวเหมือนเศษแก้วแตกกระจาย เงาของเขายังไม่ขยับ ราวกับรากฝังอยู่ตรงนั้น แม้ฝนจะสาดจนเสื้อเปียกโชก เขาก็ยังยืนอยู่ในความมืด ฉันพยายามไม่มอง แต่ความรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องทำให้ไหล่และแผ่นหลังตึงเครียด ทุกกล้ามเนื้อเหมือนจะปฏิเสธการเคลื่อนไหว บาริสเตอร์เหลือบมองออกไป ขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะเดินไปเก็บแก้วจากโต๊ะอื่น เสียงแก้วกระทบกันเบาๆ เป็นเพียงเสียงเดียวที่ตัดผ่านบรรยากาศอึดอัดนี้ ฉันหายใจเข้าลึก คิดว่าถ้าฉันลุกขึ้นตอนนี้ เขาอาจจะข้ามถนนมา และทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง เปลี่ยนไปในแบบที่ฉันไม่อยากให้เกิด แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็รู้ว่า การนั่งนิ่งอยู่นี่ ก็เป็นการตัดสินใจเหมือนกัน ฝนเริ่มซาลง เม็ดน้ำเบาบางลงจนกลายเป็นเพียงละออง เสียงฝนเงียบลง และความเงียบก็กลายเป็นสิ่งที่กดทับยิ่งกว่า ฉันเผลอหันมอง เขายังอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้ก้าวถอยเล็กน้อย ราวกับกำลังชั่งใจว่าจะทำอย่างไรต่อ จากนั้น เขาก้าวข้ามถนน ฝีเท้าของเขาหนักและมั่นคง น้ำกระเด็นเป็นวงรอบรองเท้าหนังที่เปียกชุ่ม หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะตื่นเต้น เป็นเพราะความระแวงที่ก่อขึ้นเป็นกำแพง กำแพงที่ฉันไม่รู้ว่าจะเปิดให้เขาได้หรือไม่ ประตูร้านถูกผลัก เสียงกระดิ่งเล็กๆดังขึ้น ความเย็นจากด้านนอกไหลทะลักเข้ามา พร้อมกับร่างสูงที่ฉันคุ้นเคย เขายืนอยู่ตรงนั้น เสื้อเชิ้ตติดกับลำตัว หยดน้ำฝนไหลจากชายเสื้อลงบนพื้นไม้ สายตาเขาจับจ้องมาที่ฉัน เหมือนคนที่กำลังมองสมบัติซึ่งกำลังจะสูญเสีย เราต้องคุยกัน เสียงเขาแหบต่ำ ปนลมหายใจที่ไม่สม่ำเสมอ ฉันไม่ตอบ เพียงเลื่อนสายตาลงมองไอน้ำที่ลอยขึ้นจากกาแฟ และได้ยินเสียงฝีเท้าของเขา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามถูกดึงออก เสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นดังแผ่ว เขานั่งลงช้าๆ เหมือนกลัวการเคลื่อนไหวรวดเร็วจะทำให้ฉันหนีไป กลิ่นน้ำหอมจางๆที่ฉันคุ้น ผสมกับกลิ่นฝนและกลิ่นผ้าชื้น ไหลเข้ามาในอากาศรอบตัว มันคือกลิ่นเดียวกับในห้องทำงานคืนนั้น มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เขาเริ่มพูดอีกครั้ง น้ำเสียงพยายามอ่อนโยน แต่ฉันจับได้ถึงความสั่นไหวที่ซ่อนอยู่ ฉันเงยหน้ามองเขา เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความกระวนกระวาย ริมฝีปากเขาเม้มแน่น ก่อนจะผ่อนออกและสูดลมหายใจลึก ฉันแค่ หยุด เสียงของฉันดังขึ้นกว่าที่ตั้งใจ จนบาริสเตอร์ที่เคาน์เตอร์หันมามอง เขานิ่ง ดวงตากระพริบหนึ่งครั้ง เหมือนถูกหยุดกลางประโยคด้วยคมมีด ฉันวางแก้วกาแฟลง ฝ่ามือสั่นเล็กน้อย แต่ฉันไม่ซ่อนมัน เพราะมันคือความจริงของฉันตอนนี้ ฉันเห็นกับตา น้ำเสียงของฉันหนักแน่น ไม่ต้องบอกว่าฉันคิดไปเอง เขาเม้มปากอีกครั้ง ดวงตาก้มต่ำ เงาของขนตาทาบลงบนแก้มที่เปียกฝน ในความเงียบ ฉันได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง มันเต้นแรงแต่มั่นคง ไม่เหมือนวันก่อนที่ยังสั่นไหวเพราะความรัก เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ในแววตานั้นมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิด แต่มันมีความตระหนัก เหมือนเขารู้ว่าฉันกำลังจะก้าวออกจากโลกของเขา ขอให้ฉันอธิบาย เสียงเขาแผ่วลง เกือบเหมือนเสียงวิงวอน แต่ฉันรู้ดี ว่าคำอธิบายบางอย่าง ไม่มีวันลบภาพที่ฉันเห็นได้ ฉันมองเขานิ่ง แล้วคิดถึงก้าวแรกที่เดินออกจากอาคารคืนนั้น ก้าวที่เหมือนประตูบานหนึ่งได้ปิดลง และอีกบานหนึ่งกำลังเปิด เขายื่นมือข้ามโต๊ะ ฝ่ามือเปิดกว้าง เหมือนกำลังรอให้ฉันวางมือของตัวเองลงไป แต่ฉันเพียงเอนตัวพิงเก้าอี้ ปล่อยให้มือของเขาลอยอยู่กลางอากาศ และปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทนคำพูดทั้งหมด ในความเงียบนั้น ฉันรู้สึกได้ว่า นี่คือครั้งแรกที่เขาเริ่มกลัวการสูญเสียจริงๆ และฉันก็เริ่มรู้สึกถึงอิสระที่แท้จริงเช่นกัน ฉันมองเขา นิ่ง จนแม้แต่เสียงฝนที่ค่อยๆแผ่วลง ก็ยังดังชัดกว่าลมหายใจของเขา มือที่ยื่นมา ค้างอยู่กลางอากาศ ก่อนจะค่อยๆลดลง วางบนโต๊ะอย่างไร้เรี่ยวแรง เธอกำลังจะเดินหนีไปจากฉันจริงๆใช่ไหม น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความกลัว ความกลัวที่ฉันไม่เคยได้เห็นมาก่อน ฉันไม่ตอบ เพราะทุกคำตอบจะกลายเป็นข้อผูกมัด และฉันไม่ต้องการพันธะจากเขาอีก เขาโน้มตัวมาข้างหน้า ดวงตาแดงก่ำราวกับอดกลั้นบางอย่าง สิ่งที่เธอเห็นมันมีเหตุผล ฉันหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะที่ไม่เคยเป็นฉันมาก่อน เหตุผลมีผู้หญิงนั่งอยู่บนตักคุณแล้ว ฉันควรเข้าใจมันยังไง เขาสูดลมหายใจ มือกำหมัดบนโต๊ะ เหมือนพยายามกักเก็บบางคำที่ไม่อยากพูด หรืออาจเป็นคำโกหกที่กำลังจะถูกสร้างขึ้น บาริสเตอร์มองเราสองคนอยู่ห่างๆ คงกำลังชั่งใจว่าจะเข้ามาเสิร์ฟน้ำเพิ่ม หรือปล่อยให้การเผชิญหน้าครั้งนี้ดำเนินไปเอง เธอคือเพื่อนร่วมงาน เขาเอ่ยในที่สุด เธอเมาฉันแค่ อย่า ฉันตัดบททันที น้ำเสียงเย็นเฉียบพอที่จะทำให้เขานิ่งไป อย่าทำให้ภาพที่ฉันเห็นต้องถูกบิดเบือนด้วยคำโกหก เขามองฉันนิ่ง เหมือนเพิ่งตระหนักว่าฉันไม่ใช่คนเดิมที่ยอมเชื่อทุกอย่างที่เขาพูด สายตาของเขาเริ่มไหว ริมฝีปากสั่นน้อยๆก่อนจะเม้มแน่น ฝนหยุดตกแล้ว เหลือเพียงน้ำหยดจากชายคาที่ร่วงกระทบพื้น เสียงนั้นกลายเป็นจังหวะที่กดดัน เหมือนนับเวลาถอยหลังไปสู่บางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเธออยากให้ฉันทำยังไง เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เกือบจะหมดหวัง ฉันเงยหน้ามองเขา พยายามมองให้ทะลุไปถึงคนที่ฉันเคยรัก แต่สิ่งที่เห็นคือคนแปลกหน้า คนที่ฉันไม่แน่ใจว่ารู้จักจริงๆ หรือเปล่า ฉันอยากให้คุณจำภาพนี้ไว้ ฉันพูดชัดถ้อย วันที่คุณนั่งตรงข้ามฉันแล้วรู้ว่าทุกสิ่งที่คุณเคยมีกำลังหลุดไปจากมือ เขากลืนน้ำลาย ดวงตาสั่นวูบ เหมือนจะพูดอะไรต่อแต่กลับไม่มีเสียง ฉันลุกขึ้น เสียงเก้าอี้ขูดไปกับพื้นไม้ดังสะท้อน ในร้านเงียบสนิทจนได้ยินแม้แต่เสียงผ้าคลุมไหล่ของฉันเสียดสีกับเก้าอี้ เขาลุกตาม เดี๋ยวได้โปรด ฉันหันกลับไป สบตาเขาเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้น บางครั้งการจากไปคือคำอธิบายที่ดีที่สุด แล้วฉันก็หมุนตัวเดินไปทางประตู กระดิ่งเหนือบานประตูดังขึ้น ลมเย็นจากข้างนอกพัดปะทะหน้า กลิ่นฝนยังคงลอยอบอวลในอากาศ ฉันก้าวออกมา ท้องฟ้ายามค่ำปลอดฝน แต่พื้นยังชุ่มไปด้วยน้ำที่สะท้อนแสงไฟถนน เสียงฝีเท้าของฉันกระทบพื้นเปียก ชัดเจนในความเงียบ แต่ข้างหลังไม่มีเสียงฝีเท้าอีกคู่ไล่ตามมา ครั้งแรกในรอบหลายปี ฉันรู้สึกว่าอากาศรอบตัวโปร่งโล่ง แม้หัวใจยังคงหนักอึ้ง แต่ฉันก็รู้ว่าฉันกำลังเดินไปสู่ชีวิตที่ไม่ต้องมีเขา และทุกย่างก้าวจากนี้ จะไม่ใช่เพื่อเขาอีกต่อไป ลมหายใจฉันสั้นลงเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะทุกย่างก้าวหลังจากออกจากร้าน เหมือนพาฉันเข้าสู่โลกที่ไม่คุ้นเคย ถนนยามค่ำยังคงเงียบ เพียงแสงไฟจากป้ายร้านที่เปิดอยู่ประปราย และเสียงน้ำหยดจากชายคาตามแนวตึกเก่า รองเท้าฉันเปียกชุ่ม ทุกครั้งที่ก้าวจะมีน้ำซึมขึ้นมาตามปลายเท้า ความเย็นแทรกเข้ามาในผิว แต่ใจฉันกลับร้อนรุ่มด้วยความคิดที่สับสน ฉันไม่กลับบ้านทันที แต่เลือกเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆ ที่ทอดไปสู่สวนสาธารณะริมแม่น้ำ ลมเย็นจากผิวน้ำพัดมา พาเอากลิ่นดินชื้นและกลิ่นสนิมจากราวเหล็กเก่า ฉันหยุดยืนริมราว มองสายน้ำที่ไหลเอื่อย เงาสะท้อนของไฟถนนสั่นไหวตามแรงคลื่นเล็กๆ เสียงในหัวเริ่มดังขึ้น ภาพเขากับผู้หญิงคนนั้นซ้อนทับกับภาพความทรงจำเก่าๆ วันที่เราเคยหัวเราะด้วยกัน วันที่เขาจับมือฉันแน่นในวันที่ฉันร้องไห้ แต่ทั้งหมดนั้นกลายเป็นเรื่องราวที่ฉันไม่แน่ใจว่ามีความจริงเหลืออยู่เท่าไหร่ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ยังมีสายที่ไม่ได้รับเพิ่มอีก5 สาย ข้อความใหม่จากเขาเพียงประโยคเดียว ฉันขอโทษ ฉันจ้องคำเหล่านั้น รู้สึกว่ามันกลวงโบ เบาเกินไปสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น เบาเกินไปที่จะเยียวยารอยแผลที่ฝังลึก ฉันปิดหน้าจอ เก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋า แล้วทิ้งตัวนั่งบนม้านั่งไม้ที่เย็นและเปียกฝน มีคนเพียงไม่กี่คนเดินผ่าน บางคนจูงสุนัขบางคนปั่นจักรยาน แต่ไม่มีใครรู้ว่าในหัวใจของฉันกำลังเกิดพายุ ฉันนั่งอยู่แบบนั้นนาน จนลมเริ่มแรงขึ้น กลิ่นแม่น้ำปนกับกลิ่นฝนค้างคืนทำให้บรรยากาศเหมือนถูกตัดขาดจากเมืองทั้งเมือง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เขา เป็นหมายเลขที่ฉันไม่รู้จัก ฉันลังเล แต่สุดท้ายก็กดรับ คุณคือภรรยาของเขาใช่ไหม เสียงผู้หญิงปลายสายแผ่วและสั่น หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ คุณเป็นใคร ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบ ฉันคือคนที่คุณเห็นคืนนั้น ลมหายใจฉันติดขัด เสียงคลื่นแม่น้ำเหมือนเงียบลงในชั่วขณะ คุณโทรมาทำไม ฉันพยายามรักษาน้ำเสียงให้มั่นคง เพราะฉันคิดว่าคุณควรรู้บางเรื่อง น้ำเสียงเธอสั่นหนักขึ้น เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ฉันกำมือแน่น สายตาจับจ้องไปที่สายน้ำเบื้องหน้า พูดมา เธอเงียบไปอีกไม่กี่วินาที แล้วเอ่ยช้าๆ เขาบอกคุณว่าเราทำงานด้วยกันใช่ไหม ใช่ มันไม่จริง เสียงเธอแผ่วลง ฉันไม่ใช่เพื่อนร่วมงานของเขา และไม่ใช่คนที่เขาบังเอิญเจอ หัวใจฉันเต้นแรง แม้จะไม่อยากฟังแต่ร่างกายกลับหยุดนิ่งเพื่อรอฟังต่อ เขาติดต่อฉันมานานแล้ว เธอพูดชัด และทุกครั้งที่บอกคุณว่าจะทำงานดึกเขามาหาฉัน คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆทุบลงกลางอก ถึงแม้ส่วนหนึ่งของฉันจะคาดเดาได้อยู่แล้ว แต่การได้ยินมันออกมาจากปากของเธอทำให้ความจริงแข็งตัวและเย็นเฉียบในทันที แล้วทำไมคุณถึงโทรมาบอกฉัน เสียงฉันแหบลง เพราะวันนี้เขาบอกฉันว่าอยากเลิกกับคุณจริงๆ เธอพูดรวดเดียว แต่ฉันไม่อยากเป็นคนที่ทำลายครอบครัวใคร ฉันหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะขบขัน แต่เพราะประโยคของเธอมาช้าเกินไป คุณมาสายไป ฉันพูดเรียบๆ ครอบครัวนั้นเขาทำลายมันด้วยตัวเองไปนานแล้ว เธอเงียบ ฉันได้ยินเพียงเสียงหายใจเบาๆ ก่อนที่สายจะถูกตัดไป ฉันนั่งนิ่ง มองแม่น้ำที่ไหลต่อไปเรื่อยๆ ในหัวไม่มีคำถามอีก มีเพียงความว่างเปล่าที่ค่อยๆขยายใหญ่ ลมเย็นพัดแรงขึ้นอีกครั้ง พาเอากลิ่นไอใหม่มาปกคลุม ราวกับจะบอกว่า จากนี้ไปคือการเริ่มต้นอีกบทของชีวิต และฉันรู้แล้วว่า ฉันจะไม่หันหลังกลับไปหาเขาอีก และนั่นคือคืนที่ฉันตัดสินใจปิดประตูบานเดิมลงอย่างถาวร ไม่ใช่เพราะอยากลบความทรงจำ แต่เพราะฉันเลือกที่จะปกป้องหัวใจของตัวเอง บางครั้งการเดินออกมา ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่กล้าหาญที่สุด ถ้าคุณเคยเผชิญเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจแตกสลาย จงจำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตที่คุณคู่ควร แล้วคุณล่ะ ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพราะทุกสัปดาห์ เราจะพาคุณไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสะเทือนใจและจับหัวใจคุณไว้จนหยุดไม่อยู่ และถ้าคุณอยากรู้ว่า เมื่อฉันตามสามีไปที่โรงแรม แล้วในห้องนั้นกลับมีทั้งสามีชู้และแม่ของชู้ เกิดอะไรขึ้นต่อ คลิกที่วิดีโอบนหน้าจอตอนนี้เลย